สิมาแล้ว ย่านมันออก 33 หลายๆ อยู่เดี๋ยวนี้แหม
แม่นบ่
เออ ย่านมันออกบินไป แต่ว่าไอ้ขึ้นบ้านใหม่เมื่อวานนี่ เพิ่นให้เลขไอ้กับยกศาลได้เลข 9 โอ้ย ได้เลข 537 ว่ะ
537
เออ 537
537
เออ
ผมได้ยินทิดเหลาเพิ่นว่าพ่อใหญ่มีสูตรเลขเจ้าของแหม ผมเลยมาแหม
<laughs>
เพิ่นว่าเข้าซุงวดเลยแหม
ก็เข้าคู่งวดได้ล่ะ แต่ว่าส่วนนี้ว่ามัน 3 นี่ว่าบ่อยู่นะ 3 กับ 2 เด้อ เรียกเอาเลย 3 กับ 2 เรียกซื้อเลย
3 กับ 2 นี่เลือกซื้อเลย
ออกเลยว่าออกแน่นอน
ออกแน่นอน
เออ ออกแน่นอน
เป็นเลขสูตรบ่ครับพ่อใหญ่
มันเลขไอ้เฮ็ดธรรมดาเฮานี่ล่ะ เลขสูตรนี่ล่ะ แต่ว่า <coughs> เฮ็ดยามใดบ่เคยผิดจักเทื่อดอก แต่ซื้อบ่ถืก
อ๋อ
ซื้อบ่ถืก
ซื้อบ่ถืก
คือว่ายกได้ ยกเลขนี่ ยกห้าตัวเดียว เออ ยกห้าตัวเดียว จักสิออกใส่ตัวใดวะดอก
อ๋อ
เออ มันก็ออก 56 65 เลขล่างมันดอก
บางหนึ่งว่าติ
บางหนึ่ง
โอ้ คือว่ามันเข้าตามสูตรเป๊ะเลยว่าติ
เออ เข้าอยู่
เข้าตามสูตร
เออ แต่ว่าสูตรนี้ว่ามัน 3 นี่มา 100%
300% เลย
เออ 300% แต่ว่าคันบ่มี 3 จะซื้อ
งวดนี้แม่นบ่
งวดนี้สิซื้อ 37 3 หยังก็ซ่าง 39 38 35 3 ไม่ว่าโลดอะ แต่มักใจเด้อ
ครับ
มักใจว่าดอก แต่ว่าเลข 3 นี่สิออกติดคู่ตัวว่าดอก
3 นี่ติดแน่นอน
แต่แน่นอน แต่ว่าประกอบเนี่ย เรื่องประกอบเลย
ครับ
คือไอ้บ่อนใดเพิ่นเคยถืกเลข เจ้าได้เลขตัวใดเขายกตัวใดมานะ
ครับ
เออ เขายก 7 ยก 8 6 3 6 4 นะ เออ เอาเลข 3 ไปใส่เลย เอาเลข 3 ไปใส่เลย
อ๋อ คือว่าตัวนี้จังได้มาคักๆ
เออ มาคัก
นี่ล่ะ ผมก็เลยตามมา ผมว่า เอ๊ะ ได้ยินว่าพ่อใหญ่ ได้ยินทิดเหลาเพิ่นว่า พ่อใหญ่เพิ่นมีสูตรเลขเด้อ เพิ่นได้โตหนึ่งนี่แม่นแน่นอนล่ะ โตหนึ่งเข้าก็จังได้เข้าแน่นอนล่ะ โตหนึ่งนี่
บอกไปซั่นล่ะ บอกลูกไปว่าคันเฮ็ดจังซั่นล่ะ แต่ว่าคันซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเบิ่ง แต่วันหนึ่งว่ามันไอ้มาหาเนาะ
ครับ
เออ มาหานี่สิไปออกตัวใดเนาะนี่เนาะ มันจะได้มาออก 56 65 แล้วบอกว่า
โอ้ งวดที่แล้วก็ให้มั่นใจว่าหามา
เออ หามา งวดนี้ก็ว่า 3 เนี่ย ว่าได้
อยู่บ้านเบง ผมเป็นอันนั้นไหมครับ พี่ชายบ้านไหม
เป็นไส้บ้าน
สวัสดีครับ สบายอยู่ดีมีแฮงบ่ครับ
เออ โอ้ย งองงง
โอ้
แล้วมาไอ้เมี้ยนเขาให้ลูกดี
ครับ จะไปเลี้ยงงัวบ่ซุมื้อนี้
โอ้ย ไปได้หยัง
ไปบ่ได้
ตั้งแต่กี้ของไปได้
เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้เลย
บ่
อืม
ย่างจะอยู่จังวังหนึงเดี๋ยวก็จังสิล่มนี่
ครับ เขานี่ผู้ใดมาสีนี่เขานี่
เขาเนี่ยอันคือว่า มาฝัดเสียไปหว่าน
อ๋อมาฝัดสิไปบาน
เออ
ลงสีนี่ผู้ใดเป็นคนสีพ่อใหญ่สีเองบ่
ก็ถือแล้วเทื่อกับพ่อใหญ่สีแล้วเทื่อกับลูกแล้วว่าสี
อ๋อแล้วลูกก็มาสี
คัน คันบ่มีคนมาสีให้ก็คานมาสีเอาติพอได้สูงพอได้หุงกิน
<laughs> พอได้หุงกิน
<laughs>
ผมบ่ฮู้ชื่อแหมทีหลังผมสิได้เอิ้นถูกแหม
ไปกันแต่พูดละไปตั้งนี่หาแต่งงานกันกับไอ้ ตะกี้ล่ะบัดนี้ก็เลย
ครับ
ไปเยี่ยมยามถามเขานี่ดอกไปก็ได้
อืม
ก็ไปก็บ่เห็นลูกเห็นเต้าดอกเห็นแต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ แม่ตวดแม่ต้นนี่ล่ะ
เขามีแต่คนเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้อยู่ผมก็บ่ค่อยได้อยู่คือกันครับ
มีแต่คนเฮ็ดงานนี่ล่ะ ก็เลยว่า ก็เล่นนำเฒ่าแหน่เล็กๆน้อยๆก็กลับบ้านถึงลางเทื่อ ก็บ่ได้แวะไปไกลก็มี
อืม
อีหวานมันไปแล้วกี่
บ่ทันได้ไปครับเบิ่งสถานการณ์อยู่นี่แหละมันระบาดโรคระบาดนี่แหละครับ
ว่าที่แรกว่าสิโทรไปหา อาเหลาว่ามึงหาเลขไอ้537ไม่ได้ลอตเตอรี่ค่ามันโศกอยู่บ้านนะ
อ๋อ 537 แต่ว่า
เลย บ่ได้โทร
เลขปู่ตาเป็นบ่เลข 537นี่
เออ เออ
537
537
เอาท่านผู้ชมนะครับ537เพราะแต่ว่าพ่อใหญ่นี่ เลขปู่ตาเพิ่นให้537เนาะแต่ว่าเลขของพ่อใหญ่นี่ก็คือ
ยกสามตัวเดียว
3ตัวเดียวเลย
สามตัวเดียว <laughs>
เลขพ่อใหญ่บอก3ตัวเดียวเด้อครับ
สามตัวเดียว คั
3
นมันออกคู่คันมันออกคู่นั่น คันมันออกจังยกสามจังซี่คันมันออกไอ้33จังซี่คันบ่ซื้อ33ก็ผิดเด้อเว้าซื่อๆว่าดอก
อืม
บัดหามันออกคู่
โอ้ยานมันเบิ้ล
ออกเบิ้ลว่าดอก
ยานมันเบิ้ล 3ยานมา 33 เนาะ
เออมันเบิ้ลเออยันมา33คันมันออกเบิ้ลว่าดอก คันจังวังนึงนี่ก็ ยกหาตัวเดียวเออ คันหามันผิดก็มันบ่ออกหาคันคิดว่านะ
ครับ
คันมันจะออกคันออกหานี่ผิดเด้อว่าซั่นดอก
อืม
บ่ผิดเพราะหยังมัน เฮาบ่ได้ซื้อหาเด้
ครับ
เออมันไปซื้อแต่เลขตัวอื่น
อืม
ประสานเข้ามา
ยก3ตัวเดียว3อีหยังเนาะ3 3ก็สิบ่3
คันว่าเพื่อนได้37 35 3หมู่นี่แหล้ว39 38หมู่นี่แหละ
แม่นบ่
เออคันว่า
แต่ พ่อใหญ่นี่ส่วนตัวมัก3อีหยัง3คันว่าสิซื้อนะ
คันว่าเพิ่นซื้อว่ามันสิซื้อ33แล้ว
33แม่นบ่
<laughs> ว่าสิซื้อ33
ว่าถ้าออก33นี่คนหงายท้องทวนเลยเดะนี่ ถ้าว่ามาตัวนี้เนาะ
เออ คือคิดว่าคันเห็นลอตเตอรี่มาก็คิดว่าสิซื้ออยู่ปัญหามันเป็นเจ้าบุญวาสนา
ครับโอ๊ยบ่แน่แหล้วไผ
จัง
สิไปรู้เนาะ
เออ
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ซื้อนำบ่เซาจะเสียดอกเลขแต่ว่ามันบ่ถูก ก็ว่ายกไอ้ ซื้อเลขตัวเดียวนั่น ห่วยว่ามัน บ่ให้จักไปผิดประหัตนั่นพหัสเดียวเท่านั้นแล้วให้ถือเลย
อืม
คันซื้อเลขตัวเดียวเลยไอ้เขาเล่นเลขหยังเขาว่าเล่นเลขวิ่งหยังเขาเอิ้น
เออตัวเดียวเลขตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวนะ
แต่ซื้อตัวเดียวมันบ่มีพลาดแท้ติ
บ่มีพลาด
สามนี่มันอยู่ล่างมันอยู่บน
เอาว่าพื้นใน ถึงลางเทื่อมันก็ขึ้นบนถึงออกลงล่าง
อ๋อแต่ว่า
มันถึง บ่จำกัดวันต่อตัวนี้
บ่จำกัด
บ่จำกัด คือว่าคันที่ว่าบน มันพอออกล่างคันว่าล่างพอออกบน
ครับแต่ว่า
หลายจะออกบนนั่นล่ะ
หลายแต่ออกบน
หลายจะออกบน วันหนึ่ง จะได้มาออกล่าง
อืมมันบ่แน่แหล้วเนาะบางเทื่อก็ล่างบางเทื่อก็บน
บ่ ก็จะว่าก็ซื้อไปทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ครับ
ซื้อไปโลด ซื้อเบิ่งนี่ล่ะ
อืม แต่ว่าเลขตาเลขปู
คันมันใน ตามข้องเก่ามันตั้งแต่ มาเริ่มมาตั้งแต่ไอ้หยัง997นี่มันสิออกไอ้ มันออก773เลย
ครับ
มันเคยออก มันออกแต่ก่อนว่าเนาะออกมาแล้วนะ
อืม
มันเคยออกจังซั่นอาจจะว่าเลข7นี่กลับไปเพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่ แต่เว้ากับไป หมวดไอ้ หมอสูตรเพิ่นอยู่ดอก คันบ่มีเลข3เจ้าอย่าไปซื้อดอกว่า
<laughs> คันว่ามีเลขสามอย่าไปซื้อติ
ก็มีเลข3เจ้าไปซื้อบาดนี้เพิ่นไปยกศาลพอดีกัน มันได้537นี่ พอดีก็เจ้าของไอ้พอดีก็พ่อนี่ยกพอดีนี่เลย
ครับ
ว่าแต่มันไปตัวหมู่อันว่าได้โทรมาขึ้นบ้านใหม่ปู่เขา
วัดไอ้หวานไปแล้ว
ว่าแต่นางบ้านไปแล้ว
หมู่อ้ายก็ยังถาเบิ่งกันคือกันล่ะครับ สถานการณ์ก็ยัง รอเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ
ตายกันไปหอด
ว่า ค่อยไปค่อยมา บักนั่นไปก่อน
ครับ
ไปกัน <coughs> พิจารณาโอ้ยว่าเพิ่น ลูกหลานไป โอ้ยภาวนาซุมื้อซุมื้อน่ะ มันไอ้ อิหยังบ่ย้านดอกโควิดย้านแต่คนอย่างเดียว
อืม
ย้านแต่คนไอ้
ครับ
เมาหวาเมายาเมาหยังสารพัดละพาเนาะ
อืม ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการมันก็บ่รู้แหล้วเนาะเขาก็บ่รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะคนซุมื้อแม่นบ่
คิดว่า แล้วก็จะว่า นั่นล่ะฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ
รู้หน้าบ่รู้ใจ
แล้วก็คิดนำลูก <laughs> บาทหนึ่ง2 บาทมันก็เอาได้มันตีเอาได้บ่ได้รอบ่ได้รอได้
ครับ คนซุมื้อรู้หน้าบ่รู้ใจแล้วครับ
คน
เอานะครับ คุณตาบอกว่า ถ้าใครซื้อไม่บ่มีสามนี่ บ่ได้กินดอก
บ่ได้กินบ่ได้กิน
แต่ก็บ่ฮู้เนาะเป็นแนวทางก็บ่ฮู้ดอกเนาะแม่นบ่ เออ แต่ว่าผมได้ยินข่าวว่ามันเข้าดีผมเลยมานะ สาม อู้สะ
อันว่าเพิ่นยกตัวเดียวนั้นมันเข้าโพดแล้วล่ะว่าเพิ่นยกนี่
ครับ
<coughs> ปีหนึ่งให้ผิดสองเทื่อว่ะ
ปีหนึ่งผิดสองเทื่อ
เออปีหนึ่งให้ผิดสองเทื่อ
ป๊าดแสดงว่าเขาซุงวดเลยตัวนี้
เขาสู้งวดตั้งแต่ซื้อบ่ถือว่ะ
เขาซุงวด
<laughs> เขาสู้งวด
เอา พ่อใหญ่ซื้อจั่งใดซื้อจั่งใดผมบ่รู้
ซื้อขำ
คุณพ่อขำ
เออ
ผมสิไปร้านผมสิเอิ้นชื่อถูกนะครับ คุณพ่อขำสามตัวเดียว
พ่อขำจ่าผู้ลี
เออ
แล้วนามสกุลจ่าผู้ลีหลายโพดดอกอยู่บนหัวหนองของตะค่ำบ้านนี้
ครับ
ในห้องหลายอยู่
สามตัวเดียวเท่านั้น ครับครับขอบคุณหลายๆคุณพ่ออยู่ดีมีแฮงนะครับ
คันในนี่ คันบ่มาก็ โทรไปถามมาอัน ตัวเรานั่น
ครับ
เออ พ่อใหญ่เพิ่นยกเลขตัวใดว่าซั่นบอกไปนำให้ก็ได้ดอก
ครับ
<laughs>
เป็นเลขสูตรเนาะนี่เนาะ
เออเลขไอ้นี่ล่ะ เฮ็ดให้ ผู้ลุงคนผู้หนึ่งทั่วมาเอาไปบ่หันแหมลูก
เฮ็ดให้ผมสอนผมเฮ็ดแหน่บ่ได้บ่
มันก็เฮ็ดบ่ยากได้ล่ะ
เดี๋ยวมื้อหลังเนาะว่างๆเนาะผมสิมาถาเนาะ
เฮ็ดบ่ เออ ก็บ่ยากได้ล่ะเฮ็ด ให้กัน บ่ยากบ่ซ่านบ่แพงว่าดอก
โอเค ครับครับโอเคนะครับ
ย้านแต่ไอ้ พี่น้องไปซื้อ
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามตัวเดียวนะครับ ยกสามให้ตัวเดียว ดังนั้นก็33ไปเลยนะครับ สามมาแน่นอนใครไม่มีสามก็เป็นแนวทางนะครับ คุณพ่อขำ จาผู้ลีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีที่เข้ามารับชมคลิปนี้